สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ สูตรหลานเนาะ แนวทางของงวดวันศุกร์นะคะที่ 22 นะคะ วันพุธที่ผ่านมาก็เจาะไม่เข้านะคะ ผลหวยออกนะคะ 30557 305575 นะคะ 305575 575 แล้วก็ 55 นะคะทุกคน อันนี้สำหรับแนวทางของสูตรหลานนะคะ ก็ไปไม่ถึง 75 นะคะ ตัวเจาะไม่เข้าก็ขออภัยได้แต่ตัวเด่นนะคะ เฮ้ย อัดคลิปยามใดง่วงยามนั้น ขออภัยเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ ได้กันไหมคะ เด่นก็งวดที่ 74 แล้วนะคะ เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณา แล้วก็เอาไปเทียบกันกับหลายๆ สูตรดูนะคะทุกคน หลุด โอ้ น่าเสียดายมากเนาะ 74 มา 75 นะคะ โอ้ โหดมากค่ะทุกคน 30 นะคะ 305575 นะคะ แล้ววันศุกร์นี้เป็นวันโกนด้วยนะคะ เป็นวันโกนด้วย จะเบิ้ลจะหามอีกไหมนะคะ ใครเหนื่อยก็พักนะคะ ไม่ไหวก็พักค่ะ ใครเหนื่อยก็พักนะคะ ไม่ไหวก็พัก สู้กันใหม่ค่ะทุกคน ทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะ ไม่มีใครรู้นะคะ ว่าหวยจะมาตัวไหนจะออกตัวไหนนะคะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเลยเนาะ ว้า เป็นยังไงกันบ้างเนาะ ได้กันไหมนะคะทุกคน อันนี้เป็นแนวทางสูตรหลานนะคะ เน้นและย้ำนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดรับชมคลิป รับชมโฆษณาด้วยนะคะ หลานก็เพิ่งอยู่ปี 2 เองนะคะ แต่แนวทางนางตัวเด่นก็ถือว่าเดินดีอยู่ค่ะ น้อยครั้งนะคะจะหลุด แต่ถ้าได้หลุดนี่ก็ยับเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรเก่าสูตรหลักของนางนะคะทุกคน ตัวเด่นนี่เข้าดี ตัวเจาะก็เจาะยากๆ นะคะ สามตัวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ หวยฮานอยพัฒนา เอ้ย หวยลาวพัฒนานะคะทุกคน โอ้ยเนาะ อันแนวทางนะคะ แนวทางนางก็หลังหวยออกก็ให้มานะคะ กะว่าสิเอาค่ารถว่าซั่น อันค่าอันนี้เนาะ จะอันหลานก็ได้ ตายเหมือนกันค่ะ ตายเหมือนกัน ได้ฮานอยมา มาเสียลาวพัฒนานะคะ เหมือนกันนะคะ ที่สะสมมาทุกคนเอ้ย ไปเบาๆ นะคะ อันตรายมากเลยทุกคนเอ้ย แล้ววันศุกร์นี้เป็นวันโกนด้วยทุกคน มันจะมายังไงอะไรยังไง หมานกันบ่เนาะ ได้กันบ่ค่ะ โอ้ ยับเยินเลยเนาะทุกคนเนาะ โอ้ คือเป็นตาย้านแท้เนาะ วันศุกร์นี้จะไม่ใช่หามใช่เบิ้ลอีกบ่ คือเป็นตาซังแท้ค่ะทุกคนเอ้ย หวย ไผได้ก็ดีใจด้วยนะคะ แอดดีใจด้วยค่ะ กับท่านที่หมานนะคะ หมานเฮงปังกันหมดเนาะทุกคนเนาะ แอดก็เมิดแฮงสิเว้าค่ะ อัดคลิปหลังหวยออกนะคะทุกคน กำลังว่าจะไปกินข้าวไปพักสมองนะคะ หลานมันเอาแนวทางมาให้ก็เลย โอ้ แนวทางมาแล้ว เดี๋ยวอัดคลิปให้ FC เลยนะคะ อัดคลิปให้ FC เลยเนาะ แอดก็เลย มันก็ว่า แอดที่จริงว่าจะไปกินข้าวก่อนนะคะ อ่ะ สู้กันใหม่ค่ะทุกคน แอดก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ ไปเบาๆค่ะทุกคน ไปเบาๆ อย่าเพิ่งทุ่ม อย่าเพิ่งอัดนะคะ หวยลาวพัฒนาน่ากลัวเหลือเกินนะคะ เขาล็อกกินเฮาคักคักเนาะ ไม่รู้ว่าล็อกไม่ล็อกนะคะ แต่ว่าพูดซื้อบ่ถืก อันตัวมันออก เฮาก็ว่าเฮาล็อกนั่นล่ะค่ะ ว่าเขาล็อกนั่นล่ะค่ะ หวยบ่ซื้อหวยบ่ถืกก็ว่าเขาล็อกโลดแล้วค่ะ เอานี่ล่ะค่ะ โทษไผบ่ได้ก็โทษพู้นล่ะค่ะ มาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้นางให้ 01 ค่ะ 01 เนาะ 01 นะคะ ให้ไวเลยนะคะ หวยออกเดินมาให้เลยนะคะ แอดก็อัดคลิปก่อน อัดคลิปก่อนที่จะไปกินโคงกินข้าวนะคะทุกคน เมิดแฮงค่ะ 01 ค่ะ เอาแคปนะคะ นี่สถิติของนางนะคะ สถิติสูตรเก่านะคะ ตัวสูตรรองอีกตัวหนึ่งเนาะ 90 ก็หลุดนะคะ ตัวนี้เข้าแค่ 7 นะคะทุกคน มีทุก 7 นั่นแหละค่ะ ยกเว้น 7 ที่มันออกนะคะ ก็คือ 75 เนาะ อู้ย หวยออกโหดค่ะเฮ้ย โอ้ หวย 75 แอดบ่มัก บ่มัก บ่มัก เอาเดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งเด้อ ลืมเขียนสามตัว หวย หลังหวยออกอาการก็จะประมาณนี้ อะ แคปนะคะ 01 ค่ะทุกคน 01 นะคะ สายรูดจะรอดนะคะ เป็นวันโกนด้วยนะคะ วันศุกร์นี้เป็นวันโกนด้วย เป็นจังใดกันเนาะ เอ้า สิรอดบ่ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะ ถ้าไม่ไหวก็ดูเป็นแนวทางก่อนนะคะ แอดก็อยากให้ทุกท่านนะคะ โอ้ย อยากให้ทุกท่านปังเมิดล่ะค่ะ ปังเมิดสู่แนวทางที่ไปเนาะ แต่ว่ามันก็บ่ได้อะค่ะ มันบ่ได้อีหลีเนาะ โอ้ย หวยแหม อ้าว มาดูกันนะคะ แนวทางของวันศุกร์นะคะ งวดที่ 75 แล้วนะคะ 75 ให้ 01 เนาะ มาดูตัวเจาะกันนะคะ ซึ่งเป็นวันโกนนะคะทุกคน นี่เลย ให้มาแล้วนะคะ ให้ไปที่ 01 ค่ะ กลับมาตัวเดิมนะคะ 01 นะคะ 04 นะคะ 0414 นะคะ 0717 นะคะ 0515 แล้วก็ 0616 ค่ะ 01 ด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะ ตัวเจาะของ 0 เนาะ 04 07 05 06 นะคะ แล้วก็ 01 นะคะ ตัวเจาะของ 1 นะคะ ก็คือ 14 17 15 16 นะคะทุกคน เอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ชอบจัดขัดผ่านเลยค่ะ ชอบจัดขัดผ่านเลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรของร้านนะคะแคป 3 ตัวให้ 041 071 051 061 ค่ะทุกคน วินนะคะ 047156 นะคะ 047156 งวดก่อนก็เข้าแต่เด่นนะคะ เข้าแต่เด่น สถิติเด่นนะคะ 74 งวดหลุด 19 งวดนะคะ เข้ามาแล้ว 55 งวด โอ้ยเห็นหาหาเลยแอด โอ้ยแอดคือไส้อาเจียน <laughs> ปวดหัวเลยค่ะ ปวดหัวค่ะ ตุบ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 อยู่สิไปกินหาตำบักหุ่งเผ็ดๆกินเนาะ เออ กินมันตอนดึกๆนี่แหละค่ะหวยบ่ถือก็หิวค่ะ วันศุกร์นี้สู้กันใหม่ก็ขอให้ปังเด้อ สู้แล้วเว้ย หาทุนคืนวันศุกร์โอ้ยสิรอดวันพุธคือเป็นแนวนี้เหรอ สูตรรองนางนะคะ สูตรรองนางให้ตัวนี้นะคะ นางให้47เห็นอยู่บ่เนี่ย สูตรรองนางให้47นะคะ สมุดมันหมดค่ะ อันงวดนี้ 90 นะคะ งวด 90 นี่หลุดนะคะ สูตรรองให้ไปที่ 47 นะคะ เดี๋ยวงวดหน้าเขียนดีๆให้นะคะ ตอนนี้หมดแรงค่ะทุกคนนี่เด้อนี่เด้อตรงนี้เด้อนี่ 47 นะคะ ตัวรองนางให้ 47 นะคะ ตอนนี้แอดหมดแรงค่ะ เอออัดคลิปหลังหวยออกก็สิประมาณนี้แหละค่ะหมดแรงค่ะ เพราะว่าจะลงตอนเช้านะคะ เดี๋ยว FC ไม่ทันดูนะคะ ถ้าพรุ่งนี้กว่าแอดจะตื่นเนาะนี่แหละค่ะเอาแคปเลยค่ะ แนวทางของร้านนะคะ มีสถิติให้ดูด้วยนะคะเอาใครที่ยังไม่ได้แคปสถิติก็แคปเลยค่ะนี่เด้อแคปไปดูค่ะอันนี้เป็นตัวเจาะนะคะ ก็ขอให้เขา01สิมาอีกแล้วบ่มันคือออกแนวนี้ค่ะ ระวังด้วยนะคะ ทุกคนวันโกนซะด้วยนะคะ วันโกนวันที่ 22ซะด้วยว้ายคือเป็นตาย้านค่ะ ดูเลขวันที่นะคะ 2211 ทุกคน โอ้ยแอดเห็นหวยแล้วแอดละย้านขนหัวลุกเลยค่ะ เฮ้ย เฮ้ยปวดหัวง่วงนอน ไปกินตำบักหุ่งเผ็ดๆสวงๆซะก่อนค่ะ อ้าวนี่นะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะแอดก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ไปเบาๆเด้อแอดก็เป็นห่วงค่ะ เป็นห่วงนะคะ ห่วงตัวเองก็ห่วงนะคะ ห่วงค่ะ เพราะว่าเอาพอไหวนะคะ บาท2บาททุกคนอย่าฝ่าไปหลายเด้อค่ะ อย่าฝ่าไปหลายค่ะ ทุกคนโอ้เป็นตาย้านค่ะเฮ้ยหวยอีหยังดอกสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี 01 ค่ะ 01 อีกสูตรหนึ่งให้ 47 นะคะนี่ เอามาจับวินกันเป็น 047156 ไปเลยค่ะ โอ้ยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ